มีผู้ถามมาว่า ทำอย่างไรถึงจะไม่ให้ราคะจริตเนี่ย นะติดตามไปในชาติหน้า จะทำราคะให้เบาบางติดตามไปในชาติหน้าเนี่ย ต้องเข้าใจคำว่าราคะราคะแปลว่าความกำหนัดความยินดี นะความใคร่ ส่วนจริตแปลว่าการประพฤติหรือพฤติกรรมที่ทำเป็นปกติ นะอย่างเช่นความรักสวยงับรักงามเนี่ยเราทำหนึ่งครั้งสองครั้งร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งแล้วทำให้สม่ำเสมอทำไปเรื่อยๆ จนเป็นอุปนิสัยสันดานไปเลยจนเป็นปกติเนี่ย เราละพฤติกรรมได้ไหมพฤติกรรมที่เราปฏิบัติปกติอย่างเช่นรักสวยรักงาม ถ้าเราไม่อยากให้ไอ้พวกราคะจริตติดติดไปในชาติหน้าเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนเบี่ยงเบนพฤติกรรมใหม่จะเป็นโทสะจริตก็ได้ จะเป็นโมหะจริตก็ได้หรือเป็นพุทธจริตก็ได้หรือวิตกจริตเนี่ย ก็แล้วแต่ แต่เราไม่ให้มีราคะจริตเนี่ยหรือว่าให้มีราคะจริต เบี่ยงเบนพฤติกรรมสมัยเนี่ยชาติหน้ามันก็ เพราะว่าผล ที่เรามีราคะจริตก็คือเราเคยทำมาแต่อดีตนะทำมาเรื่อยๆเนืองๆมันเป็นจนเป็นปกติแล้วมันก็มีอุปนิสัยอันนี้ติดมา ก็เรียกว่าราคะจริต นะ ความพอใจความยินดีความกำหนัดอย่างเช่นพอใจในกามถ้าอย่างหยาบๆก็พอใจในกามพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์เนี่ย รักสวยรักงามเนี่ยเป็นราคะจริต เราทำในชาตินี้ก็ติดไปชาติหน้าเราทำชาติก่อนเราก็ติดมาชาตินี้ทำมากๆมันก็ติดมา ติดมาจนเป็นอุปนิสัยแต่ถ้าเราครั้งสองครั้งเนี่ยมันก็ไม่ติดหรอกเหมือน ผ่านมาผ่านไป นะก็เป็นเรื่องธรรมดาพฤติกรรมนะทุกคนในโลกจะเป็นจริตประเภทไหนมันก็ต้องมีราคะเข้าไปผสม ตราบใดที่ยังเป็นปุถุชนอยู่ก็ยังมีราคะอยู่ นะความกำหนัดความยินดีความพอใจ จริตคือข้อความประพฤติหรือพฤติกรรมที่เป็นทำทำจนเป็นปกติเป็นอุปนิสัย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันยากนะ โสดาบันยังมีราคะโทสะโมหะเต็มที่เลยถ้าเราพูดนะ ในปุถุชนเนี่ยก็มีเต็มที่เลยนะ ไม่งั้นไม่มีสามีไม่มีภรรยาอะไรอย่างเช่น มีความใคร่ความกำหนัดอะไรอย่างเงี้ย เป็นราคะทั้งหมด แต่โสดาบันยังมีเลยราคะโทสะโมหะ สกิทาคาเบาบางลงอนาคามีเนี่ยถึงจะละไอ้พวกนี้ได้แล้วแต่ก็ยังมีรูปราคะอรูปราคะเนี่ยอย่างเช่นรูปชั้นสี่รูปชั้นสี่เนี่ย ในชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยเขายังมีตัวนี้อยู่คือดำ หนักไปทำนองในทำนองที่ว่าประพฤติผู้เป็นประพฤติพรหมจรรย์ เป็นอนาคามี แล้วก็ค่อยโน่นเราเป็นพระอรหันต์แล้วถึงจะละรูปราคะอรูปราคะและมานะอุทธัจจะอวิชชาทิ้งไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะตัดราคะให้เด็ดขาดเลยก็ต้องเป็นพระอรหันต์ แต่การแค่จะเราจะไม่ให้ไอ้ ราคะจริตเนี่ยก็คือข้อประพฤติที่สม่ำเสมอเป็นปกติจะเป็นอุปนิสัยในทำนองนี้ว่าพอใจ ในเรื่องความสวยๆงามๆความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยเป็นเรื่องของราคะจริตเนี่ย มันไม่ได้เป็นสิ่งที่เสียหายไปทางไหนเลยราคะจริตเนี่ยสำหรับคนทั่วไปเป็นพื้นๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นความชั่วร้าย เพราะนั้นดีซะอีกเนี่ย คนเราถ้ายังมีชีวิตอยู่เนี่ย รักสวยรักงามรัก ความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ย ทำให้เราอยู่ในสังคมได้ จริงกิเลสเนี่ยมันก็เป็นส่วนประกอบของสามัญชนเหมือนกันนะราคะโทสะโมหะเนี่ยถ้ามันดูแต่พองามนะ แต่เป็นนักปฏิบัติธรรมเราก็ต้องพยายามประพฤติที่เราลดละไอ้สิ่งเหล่านี้ นะเพื่อตัดกิเลสราคะจริตเนี่ยถ้าเราตัด ตัดราคะได้เนี่ยก็โน่นแล้วก็ไปถึงเป็นพระอรหันต์ได้ ราคะโทสะโมหะ แต่ลำพังเราแค่จะทำให้ราคะไม่ติดไว้ในชาติหน้าก็มีสองวิธีก็คือว่า ทำตัวเองให้เป็นพระอรหันต์ในชาตินี้ซะเลยหมดเรื่องชาติหน้าจะได้ไม่ต้องมี นะหรือไม่งั้นก็โน่นเป็นพระอนาคามีก็ยังเหลือรูปราคะอรูปราคะก็คือรูปฌานสี่อรูปฌานสี่ หรือไม่งั้นก็ นะก็เปลี่ยนเบี่ยงเบนพฤติกรรมสมัยนะให้หนักไปทางพุทธจริตหรือ โทสะโมหะวิตกจริตอะไรก็แล้วแต่ นะทำอย่างอื่นให้เป็นนิสัยไป ถ้าเรายังอยากเกิดอยู่ แต่ว่าความจริงแล้วมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เสียหายหรอกราคะจริตเนี่ย นะมันยังกับเหมือนกับดอกไม้ประดับอยู่ในโลกนะ แค่นั้นเอง ดูให้พองาม